สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ วันนี้พอดีมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ซ่อมเครื่องไปแล้วก็ได้เครื่องใหม่แล้วนะครับเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่หมีเอาไปขายทำเป็นเครื่องสำรองนะครับเขาตั้งราคาขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ แต่ฟังผมให้ดีก่อน เครื่องตัวนี้นะครับ ซ่อมชุดชาร์จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝาหลังเป็นแบบนี้เลยตามสภาพนะครับ เป็น Redmi สิบ จอมีรอยแตกนะครับ จอมีรอยแตก อ่า เรามาดูสเปคกันเลย ใช้ได้ทุกอย่างครับ Wi-Fi Wi-Fi กล้องนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล้องก่อน นี่ครับ กล้อง กล้องหน้ากล้องหลัง ใช้ได้หมดนะครับ นี่ สเปคของมันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มาเกี่ยวเนื่องอะไรกับผมนะ ทุกคน เอ่อ พี่เขาฝากขายนะครับ ก็ดูเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ที่เก็บข้อมูล ตัวนี้น่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะ หรือว่าเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะ หรือว่า หกสิบสี่ ไม่แน่ใจนะทุกคน อ๋อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ เวอร์ชั่นรายละเอียดต่างๆก็อยู่ในนี้นะ อุปกรณ์ Redmi สิบ นะครับ ค่อนข้างจะเร็วนะ ดูอะไรอีกอะเนี่ยก็ประมาณนี้ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ ยังไม่ได้อัพ ใครจะเอาก็ไปอัพกันเอาเองนะครับ ประมาณนี้เลย จอมีรอยแตกนะครับ แต่สัมผัสได้ทุกจุดนะครับ กล้องชัดนะ ใครจะซื้อดูให้ดีก่อนนะครับ นี่ฝาหลังเป็นแบบนี้จะไม่ติดกาวไปให้นะครับ เผื่อท่านใดเอาไปแล้วจะเอาไปเป็นขายมือสอง หรือว่าจะเอาไปเปลี่ยนฝาหลังเปลี่ยนจอดูเอาเองนะครับ ขายในราคาพันเดียวนะครับ หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งพันเนี่ยรวมส่ง ท่านใดสนใจทักเลยนะครับ นี่กดมาเบอร์นี้เลยนะครับ อ่ะ ให้ดูกดมาเบอร์นี้เลย รหัสมีให้พร้อม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด สาม หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก เจ็ด นะครับ ติดต่อ add ไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ รหัสมีให้พร้อมนะครับ เล่นได้ปกติ จะให้ผม format ไปให้จากนี่ก็ได้นะครับ อ่า กล้อง Wi-Fi ปกติ ทุกอย่างปกติหมดครับ รองรับสองซิมนะครับ อ่า ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ใช่ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นแหละนะ อ่า ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ สเปคค่อนข้างจะเทพนะ ตัวนี้ใครจะเอาไปทำเป็นเครื่องสำรอง เชิญ หนึ่งพัน เดียวนะครับ ขายพันเดียว พันเดียวจริงๆครับ นี่ แต่ไปสภาพนี้นะครับ ไปสภาพนี้เลย ให้ดูกันชัดๆ ไม่มีหมกเม็ด ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ ลองดูนะครับ ลองดู หรือว่าใครจะไปต่อยอดทำเป็นมือสอง ไปเปลี่ยนจอ เปลี่ยนฝาหลัง นะครับลองดูเอาเองนี่ขอบข้างยังสวย นะครับมีรอยบ้างปกติโอเคประมาณนี้นะทุกคนนี่ดูกันชัดๆรหัสมีให้ นะครับ ประมาณนี้เลย